รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางกมลพร ภูมิพับ ตำแหน่งครู โรงเรียนชลประทานอนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1 ทำหน้าที่การสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดูแลและเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นผู้รับผิดชอบโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือที่เรารู้จักกันในนามของโครงการโรงเรียนสุจริต และอีกหลากหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมยุวทูตความดี กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง กิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน โดยยึดหลักของการครองตน ครองคน และครองงาน รวมไปถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนครูและนักเรียนในโรงเรียน สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนส่วนใหญ่มีการคิดวิเคราะห์อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นจากเดิม ดูได้จากผลประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนในระดับโรงเรียน และการประเมินในชั้นเรียน จากข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน ที่ยังขาดลักษณะของการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ใฝ่เรียนรู้ ขาดทักษะการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ขาดความกล้าแสดงออก การแสดงความคิดเห็นต่างๆในระหว่างเรียน จึงนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระดับปฏิบัติที่คาดหวัง คือ การปรับประยุกต์ โดยการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการนำประเด็นคำถามในเนื้อหาวิชาที่เรียนในแต่ละชั่วโมงมาจัดกิจกรรมให้น่าสนใจ ซึ่งในช่วงแรกของการแก้ปัญหา ก็จะเป็นการนำประเด็นคำถามมาจัดทำเป็นป้ายคำถาม สีสันสดใสสวยงาม เป็นที่น่าสนใจของผู้เรียน และการสร้างประเด็นคำถามในโปรแกรม Padlet ที่เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการใช้เทคโนโลยีอีกรูปแบบหนึ่ง ประเด็นคำถามในช่วงแรกประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ผู้เรียนสนใจ ตั้งใจเรียนมากขึ้น จึงมีการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนให้น่าสนใจมากขึ้น นั่นก็คือการใช้รูปภาพเป็นประเด็นคำถาม ทั้งกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมการตอบคำถามเป็นรายบุคคล ผลที่ได้คือ ผู้เรียนสนุกมีความสุขกับการเรียน ผลการทดสอบท้ายชั่วโมงสูงขึ้นเกินกว่า 80% ปัจจุบันได้มีการปรับประยุกต์แก้ปัญหานี้โดยการสร้างประเด็นคำถามผ่านการเล่นเกม นำไปสู่การตอบคำถาม เช่น เกมปิงปองกฎหมายหรรษา เกมพรายกระซิบวันสำคัญ เกมต่อยอดต่อความรู้ เป็นต้น
การที่ได้เรียนกับกลุ่มใน ตลอดระยะเวลา1เทอมที่ผ่านมาค่ะ
ชอบค่ะชอบค่ะชอบที่ครูบุ๋มมีกิจกรรมให้เล่นทุกอาทิตย์เลยค่ะ
มีกิจกรรมของรางวัลด้วยครับผมชอบครับ
โอเค ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ชอบที่ครูบุ๋ม พาเล่นเกมทุกอาทิตย์เลยค่ะ
กิจกรรมอะไรคะที่หนูชอบ น้องปาล์มชอบอะไรคะลูกชอบกิจกรรมอะไรบ้างที่ครูสอน
ทุกกิจกรรมครับ
ทุกกิจกรรม
วาดรูปเกมวาดรูปตอบ
เกมตอบคำถามใช่ไหมคะวาดรูปตอบคำถามใช่ไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ชอบกิจกรรมอะไรคะที่ครูจัดนะคะ
ชอบเกมวาดภาพตอบคำถาม
วาดภาพตอบคำถามสนุกดีเนาะ คนอื่นนะคะมีไหมคะ
ชอบบิงโกครับ
ชอบบิงโก น้องอุ้ม
ปิงปองหรรษาค่ะ
ปิงปองหรรษาสนุกทุกเกมไหมคะเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะคือแบบอย่างนี้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ถามพี่พีนะคะพี่พีชอบกิจกรรมอะไรคะในรายวิชาสังคมอะคะ
ชอบกิจกรรมเล่นบิงโกครับ
บิงโกใช่ไหมคะ
ครับ
วันนั้นหนูได้รางวัลไหมเอ่ย
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมได้ปากกา โอเคค่ะขอบคุณนะคะ